แย่ไปด้วยนะคะ
อุ้ย
ได้ได้ได้
ปลาอะไรอ๋อ
น่าจะปลาก้าง
อืม น่ากินมาก เหรอ
ใช่อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็อยู่กับออค่ะ
อยู่กับอองค่ะ
วันนี้เราจะไปทำอะไรกันคะน้องออง
วันนี้เราจะไปปักเบ็ด
นี่จะไปปักเบ็ดนะคะ ทุกคน รอดูได้เลยนะคะว่า เราเนี่ยจะได้หรือไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นเยอะเลยนะน้องอองเนาะ
ใช่น้ำแดงอย่างเงี้ยมันเป็นโอกาสเหมาะที่เราสองคนนะคะ จะมาปักเบ็ดกัน
ใช่ค่ะ
นี่อาวุธของเรา มีกระจึงหนึ่งค่ะ
มีกระจึงเดียวนะคะ น้องอองเรียกว่ากระจึง
ไปค่ะ
เมื่อกี้คิดว่าจะเสีย
ทุกคนยุงเยอะมากเมื่อกี้ตบไปแล้วตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ดูนี่ระดับน้ำอ่ะตอนแรกอ่ะก็คือระดับน้ำอ่ะจะอยู่ตรงต้นไม้ตรงนู้นเลยนะคะ แต่ตอนเนี้ย น้ำขึ้นสูงมาก ดู แสดงว่าน้ำป่าเนี่ยมาแรงมากนะคะ ตกแค่สองคืนสามคืนเองเนาะ ดูดิระดับน้ำเพิ่มถึงขนาดนี้เลย
ตกทั้งวันทั้งคืน มันตกทั้งวันทั้งคืนไปแต่ถ้าตกบ้างหยุดบ้างอะไม่เป็นไร
ใช่ อืม
แต่อันนี้ตกทั้งวันทั้งคืนน้ำเลยขึ้นไว แต่อันนี้ก็เริ่มลดแล้วนะคะ
มัน
อันเนี้ย
มันก็เป็นธรรมดานะคะ แม่น้ำลำปะชีเนี่ยจะมาไวไปไวค่ะ แม่น้ำสายนี้
แล้วก็เอ่อช่วงที่ออกกับอองเนี่ยมาตกเนี่ยก็เพราะว่าถ้าน้ำมาอย่างเงี้ยปลาปลาจะกินดีค่ะ
ใช่
เราก็เลยมาปักเบ็ดนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมเหยื่อกันก่อนเลยนะคะ เอาไปล่อปลาค่ะ
เบ็ดนี้คือว่าใหญ่เลย ไม่น้อย
อ๋อเสร็จยังคะใส่เหยื่อทำไมนานจัง
ก็เหยื่อดิ้นนิดนึงค่ะ
ตอนนี้เราก็ใส่เหยื่อกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ออเนี่ยไปปักก่อนนะคะ มีเด็กๆมาล่องแก่งด้วยนะคะนู้น เห็นไหม น้ำแรงนี้คือน่าสนุกมาก ดู มาเจอหอยด้วยนะคะ นี่ โอ้โห ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็มีนี่อีกนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเก็บ ไว้เป็นตัวประกันก่อนเผื่อเจอเยอะนะคะ นี่เป็นจุดที่สามนะคะ เราจะปักตรงนี้เลยค่ะ อ๋อ ฝั่งนี้นะคะ จะเก็บขยะไปด้วยนะคะ ไปค่ะ เนี่ยออก็เจอหมายใหม่แล้วนะคะ ไว้ตรงนี้ สูงไปหรือเปล่าเราไปถ่ายกันเราจะลองปักตรงนู้นค่ะ ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ค่ะ ไป เสร็จยังคะออง อองเสร็จยัง
เสร็จแล้วจ้ะ
ไป
ไป
ไป สนุกเปล่า ตอนนี้นะคะ เราทั้งคู่เนี่ยก็ได้ไปปักเบ็ดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะทิ้งไว้สักเท่าไหร่ดี ครึ่งชั่วโมง เราจะทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะกลับมาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
โอ้โหเปิดสุดอ๋อ อ๋อ อ๋อเนี่ย
ดูสิทุกคนมีนกประหลอดหัวจุกด้วยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนกแก้มแดงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เรียกว่าอะไรนะ
นกตัวเหลือง ตอนนี้นะคะ ก็ได้เวลาที่เราทั้งสองคนเนี่ยก็จะไปดูเบ็ดกันแล้ว ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ได้เวลาที่เราจะต้องไปเก็บเบ็ดแล้วค่ะ แต่ว่าเรามากันที่หนึ่งมืดเลยอ่ะ เพราะว่าตอนที่เรามาปักกันนะมันก็ห้าโมงจะหกโมงแล้วนะคะ เราก็เลยมามืดกันไปหน่อย แต่ว่าอ๋อเนี่ยเขาเป็นตากล้องเนาะ ก็เลยไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวอองจะพาไปเก็บเบ็ดค่ะ
เราก็เดินลงมาถึงห้วยแล้วนะคะ เราก็จะมาดูจุดที่หนึ่งเลยนะคะ นี่ เมื่อกี้เหมือนปลาเลยอ๋อ
ได้ไหมจ๊ะ
มา ดูด
หลุด
เนี่ยเหยื่อหมดเลย
อืม น่าจะเป็นปลาตัวเล็กเนาะ
อืม อุ้ยได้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 
อันนี้จุดที่สองต่อเลยนะคะ
อันนี้มาจุดที่สองต่อนะคะ
อุ้ย
ได้ได้ได้
ปลาอะไรอ๋อ
น่าจะปลาก้าง ปลาก้าง โอ้ อะ นี่นี่นี่
อ๋อโชว์หน่อย
นี่ ได้แล้วนะคะนี่
เอา
โอ้ถือปลานะโอ้
อันนี้ถึงจุดที่สามแล้วนะคะ
ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า อุ้ยไม่ได้อ๋อ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้จ้า
แต่เหยื่อหมด
ใช่เหยื่อ
จุดที่สี่นะคะ ได้ไหมเนาะ
อุ้ยได้อ๋อ
ได้เหรอ
เออ
ไหน
ปลาก้าง
ไหน ดูดิดูใกล้ๆ
นี่ไง นี่นี่นี่
นี่นะคะ ได้ปลากั้งด้วยเฮ้ย
แต่ว่าเรามานานไป
ช้าไป
เออช้าไป ตายแล้วอ่ะ
แล้วปล่อยนานไปนะคะ
รถถือค่ะ
ได้สองแล้วนะคะ
ใช่เดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งข้างบนนู้น
เอามือเข้าไปสิ
นี่ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะนี่
ปลากั้ง
ปลาก้าง ต้องใส่สิ
แต่ว่าน้องตุยแล้ว
ยังยังยังดิ้นอยู่ยังดิ้นอยู่
ยังเหรอ ยังดิ้นอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ อุ้ยเกือบตกแล้วนี่ได้แล้วนะคะ
อืม
ตัวที่สาม
ให้น้องโอเป็นคนเก็บ
มีอีกไหมมีที่หนึ่งไหม
ได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้นะคะ
ค่ะอันนี้ก็คือปลาที่เราไปปักได้นะคะได้แค่สามตัวเองอะทุกคน เราจะไปทำเมนูอะไรดีออ
ตะไลวีค่ะ
ไปทำกินกับพี่มนต์นะคะเราไปทำกันเลยค่ะไป
อันนี้นะคะทุกคนแม่ครัวของเรา
เล็กมากเลยได้คำเดียวเนี่ยมาเอาหมับหมับ
<laughs> ได้แค่สามตัวนะไปปักเบ็ดวันเนี้ย
ตัวนี้นะคะ ที่ใหญ่สุดแล้วเฮ้ยเว้ย
ปลายังไม่ตายเหรอ
ปลามันกระโดด ให้กันไปไหมมา
ไม่ใหญ่แล้วมั้ง
แค่นี้ก็เราก็สิ้นสุดละ
ที่สุดคืออะไร
ก็คือการเรียบร้อย
<laughs> อันนี้นะคะจะเป็นน้ำพริกที่พี่มนตำไว้เสร็จแล้วใช่ไหมคะพี่มน
ใช่จ้า
แล้วก็อันนี้เป็นปลาที่พี่มน
ปลากัด
ทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะผัด ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเหรอหรือว่าผัดให้สุกแล้วก็เอาน้ำพริกผัดไปด้วย
คลุก อ่ะนะ พนันพิษไปก่อน
อ๋อผัดน้ำพริกไปก่อนแล้วก็ก็ค่อยใส่ปลาเนาะ
ใช่
อืม
โอเค เรียบร้อย
ต้องใส่น้ำปะ
ใส่ดิ
อันนี้พี่มนต์ใส่อะไรมั่งเนี่ย
กะปิหน่อยดิ
ใส่น้ำพริกแล้วก็กะปิเนาะ แค่นี้ก็เป็นตะเลวีแล้วนะคะ
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม
อันนั้นใส่อะไรคะ
ชั่วโมง
ชั่วโมงเกลือ
ชิม เกลือที่ไหนล่ะชูรส
ไม่ใช่ ไม่ใช่ชูรส
โอ้
<laughs>
ขนาดพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดแล้วนะ ก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะแต่พูดไม่ค่อยชัดหรอก ใจนิดนึง
สองนี่สามอายุน้อยก็เยอะอีกเหรอ
เข้ามาได้ค่ะที่จ้าเธอแล้วก็เราก็จะใส่ปลาแล้วเพราะว่ามันคลุกคลุกคลุกแล้ว
มาใส่ อันนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะ
เดี๋ยวรอมาน้ำมะขามนิดนึงนะจ๊ะมะขามมะขามนิดนึง อวีนะหมอเปียกระปูยี่หมอที่น่ะเจตบ้านละหมอ
ปูยี่คืออะไรคะ
ว่ายี่จะไม่รู้เลยว่าเขาเรียกว่าอะไรมาจากอะไรมาจากพม่า
ใส่หน่อยหนึ่งใช่ไหมพี่
คล้ายๆน้ำมันขามแต่มันคนละอย่างกันนะเรียกไม่ถูกอ่ะ น้ำอะไรไม่รู้เรียกว่ามันก็อร่อย
ดู ลิงค้าง แล้วใส่เข้าไปแล้วนะคะ ใส่ไปสองช้อนโต๊ะใช่ไหมพี่มนต์
ช้อนเดียว
<laughs> ไหนดูดิ ได้แล้วเหรอ
ยัง อย่าไป
อืม น่ากินมาก อันนี้ได้ยังคะพี่มน
ได้แล้ว
อืม
ไปมาขึ้น
อ๋อค่ะสุกแล้ว
ไม่ได้ไปไหนนะ
อันนี้พี่มนเตรียมของแล้วนะคะ เตรียมกับข้าวเตรียมอะไรไว้แล้ว อันนี้มีแกงอะไรมั่งเนี่ยพี่มนที่พี่มนทำอ่ะ
แกงขี้เหล็ก
อันนี้จะเป็นแกงขี้เหล็กนะคะ ที่พี่มนทำไว้แล้ว
แกงขี้เหล็ก
แล้วก็อะไรอีก
ผัดมะระ
ผัดมะระ ใส่ไข่นะคะ แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย ลูกเนียง
ลูเนียง
เนียงดองนะคะ แล้วก็อันนี้ ต้มอึ่ง อันนี้ต้มแซ่บอึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ผัดมะละกอ
ผัดมะละกอ
อันนี้ก็ อะไรนะตะไลวีที่เราทำไปเมื่อกี้นะคะ
ใช่อันนี้ก็น้ำพริก
จากที่เราเนี่ยได้ไปปักเบ็ดวันนี้นะคะ ได้ปลาเยอะมาก
เยอะจนเยอะจนเยอะจนเดินเนี่ยแหละ
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะรับประทานอาหารกันแล้วเนาะ
เป็นไหม
อันนี้อะไรเอ่ย
หมูส้ม
หมูส้มก็อันนี้ไว้ก็ได้พี่
น้อยมาขึ้นมาถึง
เดี๋ยวเราจะรับประทานอาหารกันแล้วนะพี่เนาะ
ใช่
ค่ะ อันนี้พี่มนต์จะเป็นคนตักข้าวให้นะคะ คนสวยสุดต้องตักข้าวใช่ป่ะพี่ <laughs>
มีนิดเดียวเข้าหมดแล้ว
อันนี้พี่มนต์ตักให้นะคะข้าวน้อยหนึ่ง
เอง ลดหุ้นไง
โลหูโลหู
เนาะ
โลหูเลยเหรอ
โลหูจ้า
อือหือโลหู
เจออต้องลดแล้วแหละเจออหนักเกินไปละ
อย่ามา อย่ามา
บูบีมูคีมูค่า เนี่ย
กินแล้ว
อืมต้องลอง
โดดาลอดาดลอแล้วมาเดี๋ยวตอนนี้มันที่ตอนมา
อร่อยไหมอ่ะ
ดูกล้วยกันได้กันมาปลี
แต่ดูน่ากินมากเลย
แล้วกำลังก็มาได้ที่นี่
อืม
ดีนะ
อร่อยมากฝีมือพี่มนต์
น้อยมันก็อี
มัน อ้าวเหงา
อืม
ดู
เป็นน้องขายค่ะเนี่ย
ในนี่เขาเจียที่เขาเจียนี่มา
อืม
อะไรอึ้งเหรอ
ใช่อืม
ปวดกระแพะ
อืม
เขาแข็งมาก อะไรนะคะ
มันก็ยีใหญ่
ชิมตะเลวีก่อนเลยนะคะปลาที่เราไปปักได้มาวันเนี้ย
ก็เนี่ยเลยอยู่ก็ มีปลอบที่เลยก็คือมันมาคุยกันบ้าง
ชิมกันเลย
เนี่ยก็ อีกคือมีตัวแต่อู้เลยนะมีตัวแต่มีตั้งมาตะกูดอก
อืม อร่อยมาก
ก็บารมีแค่แล้วก็ผ่านไปจ้ะ อ่าอ่าบารมีฟ้าก็แค่นี้เลย
เอาไปจะชิม นะ
เลย อามือฟ้ามาเลิกหลักคอนมา เออเออ
อุ้ย
พอตีมา ก็โดนก็
คืออะไรคะอ๋อ
อ่า
อะไรนะ
มะละกอผัด
มะละกอผัดผัดมะละกอ
ผัดมะละกอ
อะไร
อืม
นี่ก็บ้าง
มา ลองชิมให้หมดเลย
น่ากินน่ากิน
ลองชิมให้หมดเลย
มามาคือว่าอะไรนี่ก็
อร่อย
อันเนี้ย
ขนมเยอะ
อันเนี้ยมัน
มีป้าก็เยอะ
ต้องให้อ๋อ พูดเรื่องอะไรวะ
ก็เนี่ยกบ
อ๋อเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นถ้ามันกินเป็น
อืมกบอะไร
เหมือนถ่ายเดียว
อืม
อืม
น้ำจะบอกว่าแซ่บมากน้ำ
เป็นตัวตัวเลยนะคะ
อืม
สมียแต่ดืโยเยยาวะ
โอ้ยชิคเลยอืม
อื้อหือ
อือหือ
ดูเนื้อ
อืมอืม
มันยังไม่สั่งมันก็อะไรแบบมา
อร่อย อร่อยมาก
ได้ไหมออกมา
เนี่ย ก็เลย
น้องที่อ่อยอ่ะ
ค่ะคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะถ้าทุกคนเนี่ยชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ออนด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ